หนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของจักรวาล Half-Life คือจักรวรรดิคอมไบอาณานิคมที่ปกครองพหุจักรวาล ผู้เป็นชนวนสงคราม Seven Hours War ศึกการยึดโลกมนุษย์ที่จบลงใน 7 ชั่วโมง เบื้องหลังกองทัพอันเกรียงไกรคือสิ่งมีชีวิตชีวจักรกลที่ถูกเรียกว่าซิน เอเลี่ยนที่ถูกดัดแปลงร่างกายเพื่อรับใช้จักรวรรดิ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในซินที่มีบทบาทสำคัญ ทั้งในการบุกโจมตีโลกและในการปกครองมนุษย์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Half-Life The Series ในตอน Strider เครื่องจักรสงคราม อาวุธพิฆาตของจักรวรรดิคอมไบ ผมคิดว่าแฟนเกม Half-Life คงจะรู้กันดีว่าหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของเกมคือจักรวรรดิคอมไบผู้ที่เข้ามายึดครองโลกและเปลี่ยนให้มนุษย์กลายเป็นเพียงสัตว์เลี้ยง เบื้องหลังที่ทำให้จักรวรรดิคอมไบยิ่งใหญ่จนไม่มีใครต้านทานได้ มาจากกระบวนการสร้างสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าซิน ก่อนจะเดินทางมาถึงโลก จักรวรรดิคอมไบได้เข้าลุกลานดาวเคราะห์ต่างๆ มากมาย และหนึ่งในกลยุทธ์ที่โหดเหี้ยมและดำมืดที่สุด คือการจับสิ่งมีชีวิตบนดาวนั้นๆ มาเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องมือของตัวเอง ผ่านการผสมผสานกลไกจักรกลลงไปในเนื้อหนัง พร้อมทั้งการล้างสมอง ลบเจตจำนงเสรีให้เหลือไว้เพียงปณิธานในการรับใช้จักรวรรดิคอมไบ ซินที่ออกมาจึงมีลักษณะเหมือนกับไซบอร์ก มีคุณสมบัติเด่นจากทั้งสองด้านของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติทางชีวภาพ เช่นการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสและความยืดหยุ่นตามธรรมชาติ และคุณสมบัติด้านกลไก เช่นความแม่นยำ ความทนทาน และการประมวลผล การสร้างซินขึ้นมาจึงไม่ได้เป็นแค่การเสริมพลานุภาพให้จักรวรรดิเท่านั้น แต่มันยังเป็นการสะท้อนถึงความไม่แยแสในคุณค่าของชีวิต ซินได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่ข่มเหง และการหลอมรวมกันของอำนาจและความไร้ปราณี หนึ่งในซินรุ่นแรกๆที่เผ่าพันธุ์คอมไบสร้างขึ้นมาก็คือ Strider หน่วยรบขนาดยักษ์ที่มีบทบาทในหลายเหตุการณ์ ไม่มีใครรู้ว่าดาวเคราะห์บ้านเกิดของ Strider อยู่ที่ไหน และเผ่าพันธุ์ Strider มีรูปร่างที่แท้จริงเป็นยังไง รูปลักษณ์ภายนอกของ Strider มีลักษณะคล้ายกับแมลงผสมกับสัตว์ขาป้อง มันมีความสูงอยู่ที่ราวๆ 12 เมตร หรือประมาณตึก 4 ชั้น มีหัวและลำตัวขนาดใหญ่ พร้อมกับขาที่เรียวยาว 3 ขา ยื่นออกมาในรูปแบบสามเหลี่ยม ร่างกายของพวกมันถูกห่อหุ้มด้วยเกราะหนาสีน้ำตาล ทำหน้าที่คล้ายกับกระดองของปูหรือเต่า มีความเป็นไปได้ว่าเกราะเหล่านี้คืออวัยวะดั้งเดิมของ Strider ที่ถูกคอมไบปรับแต่งด้วยวิธีการปริศนา เสริมความทนทานจนสามารถป้องกันกระสุนจากอาวุธขนาดเล็กได้ ขาของ Strider มีลักษณะเรียวยาวพร้อมข้อต่อหนึ่งส่วน อีกทั้งยังมีสิ่งที่คล้ายกับขนปลายแหลมบริเวณเท้า ซึ่ง Strider จะใช้มันตรวจจับสิ่งต่างๆที่อยู่บนพื้น การที่ Strider มี 3 ขาเป็นเรื่องผิดปกติมากในทางชีววิทยา เนื่องจากร่างกายของมันจะขาดสมดุลในการเคลื่อนที่ Strider จึงต้องอาศัยระบบประสาทขั้นสูงที่สามารถควบคุมสรีระร่างกายได้อย่างแม่นยำจึงจะสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ล้ม ซึ่งในปัจจุบันโลกของเรายังไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในระดับนั้น ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาของขาที่เรียวยาวก็คือ การรับน้ำหนักที่มากเกินกว่าปกติ ปลายขาที่แหลมรวมกับความบางของขาเมื่อเทียบกับขนาดตัว ส่งผลให้การเคลื่อนที่ในแต่ละครั้งจะสร้างโมเมนตัมขึ้นมาอย่างมหาศาล เกิดความเสี่ยงที่ขาจะหักเมื่อถูกกดลงกับพื้น ซ้ำร้ายขาของ Strider ยังไม่มีเท้าเพื่อกระจายน้ำหนักทำให้แรงกดส่วนใหญ่ถูกส่งผ่านไปยังจุดเล็กๆ ซึ่งอาจสร้าง Impact ที่เจาะทะลุพื้นทุกครั้งที่วางเท้า ด้วยลักษณะทางชีววิทยานี้ทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่น่าสนใจก็คือ เผ่าพันธุ์ดั้งเดิมของ Strider อาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำคล้ายกับปูหรือกุ้ง เพราะหากอยู่ในน้ำขาที่เรียวยาวของมันจะไม่ต้องรับภาระเรื่องน้ำหนักตัว และความบางของขาจะช่วยหลบเลี่ยงแรงต้านของน้ำได้เป็นอย่างดีทำให้ Strider สามารถเคลื่อนไหวในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายดั้งเดิมของ Strider จึงเหมาะที่จะอาศัยอยู่ในน้ำมากกว่าบนบก แต่เมื่อดาวเคราะห์ของพวกมันถูกบุกรุก จักรวรรดิคอมไบอาจต้องการนำสรีระร่างกายของมันมาใช้ประโยชน์บนพื้นดิน พวกเขาจึงได้ทำการดัดแปลงขาของมันผ่านการเสริมวัสดุบางอย่างเข้าไป เพื่อเพิ่มความทนทานและความสามารถในการรับน้ำหนักที่มากขึ้น และยังมีความเป็นไปได้อีกว่า วัสดุนั้นจะมีคุณสมบัติในการกระจายแรงกดออกไปอย่างสมดุล แก้ปัญหาเรื่องขาปลายแหลมของ Strider โดยเราจะเห็นหลักฐานของการดัดแปลงนี้จากปลายขาของ Strider ที่มีลักษณะเหมือนโลหะมากกว่าเนื้อเยื่อธรรมดา นอกจากนั้นบริเวณขายังมีจุดที่คล้ายกับการโดนตะปูตอกเอาไว้หลายจุด ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจเป็นการยึดกระดูกให้ติดกับมวลกล้ามเนื้อ และอาจใช้เป็นเซ็นเซอร์ในการตรวจจับการเคลื่อนไหว อย่างที่ได้พูดไป หากเรานับว่าเผ่าพันธุ์ของ Strider มีพื้นเพมาจากสัตว์น้ำ การทรงตัวภายในน้ำจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วง แต่หากพวกมันขึ้นมาเคลื่อนไหวบนบก นั่นจะนับว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งในทันที การขยับขาแต่ละครั้งของ Strider จำเป็นจะต้องได้รับการคำนวณมาเป็นอย่างดี เพื่อรักษาสมดุลน้ำหนักตัวและป้องกันไม่ให้มันล้ม การคำนวณนี้คือกระบวนการที่เรียกว่า inverse kinematic วิธีการทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการคำนวณการเคลื่อนไหวของข้อต่อในหุ่นยนต์ หลักการทำงานคร่าวๆ จะเริ่มจากการกำหนดพิกัดที่ขาจะต้องก้าวออกไป จากนั้นจะคำนวณว่าขาต้องยื่นออกไปเป็นความยาวเท่าไหร่ และต้องงอกี่องศา ซึ่งหากต้องการที่จะเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ สมองจะต้องทำการคำนวณ inverse kinematic ทุกครั้งที่ออกเดิน ซึ่งนั่นเป็นกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตทั่วไปไม่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องพูดถึงเลยว่า Strider ต้องคำนวณการเคลื่อนไหวแบบนี้สำหรับขา 3 ขา พร้อมทั้งคำนึงถึงสมดุลของร่างกาย แรงกดและน้ำหนักตัวที่เป็นปัจจัยเสริมเข้ามาอีก การจะเดินแบบธรรมดาบนบก จึงเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับสมองดั้งเดิมของ Strider ทฤษฎีที่เป็นไปได้คือจุดที่มีลักษณะคล้ายตะปูทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ที่เชื่อมต่อกับระบบคำนวณที่ถูกติดตั้งไว้ที่ลำตัว ซึ่งระบบคำนวณนี้จะเชื่อมต่อกับระบบประสาทของ Strider ทำให้การเคลื่อนไหวของมันเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผ่านการคำนวณของระบบประมวลผลจากจักรวรรดิคอมไบ เมื่อสมองของ Strider สั่งให้เดินหน้า ระบบจะเริ่มคำนวณ Inverse Kinematic และควบคุมให้ขาของมันก้าวออกไปตามการคำนวณอย่างแม่นยำ กระบวนการนี้จะลดภาระการทำงานของสมองทำให้ Strider สามารถโฟกัสกับสิ่งอื่นๆได้ เช่นการจัดการกับศัตรูที่อยู่ตรงหน้า เราได้พูดถึงทฤษฎีความเป็นมาของส่วนขากันไปแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงลำตัวขนาดใหญ่ของ Strider กันบ้าง เริ่มกันจากบริเวณหน้าที่ถูกติดปืน Pulse Rifle ขนาดใหญ่เอาไว้ การดัดแปลงนี้คือการติดอาวุธหนักพร้อมกล้องตรวจจับ เพื่อแทนที่ระบบประสาทการมองเห็นดั้งเดิม และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบของ Strider ให้สูงที่สุด จักรวรรดิคอมไบได้เปลี่ยนตาของมันให้เป็นศูนย์เล็งของปืนไรเฟิล ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ Strider สามารถยิงอาวุธไปในทิศทางที่มันมองเห็นได้ในทันที หากเทียบกับกระบวนการของคนปกติ ที่จะต้องเสียเวลาการตอบสนองผ่านส่วนต่างๆของร่างกาย เริ่มจากการมองเห็น ขยับแขน เล็ง และยิง ซึ่งกระบวนการนั้นจะต้องใช้การประมวลผลของสมองอย่างมาก ช่องว่างของเวลาตรงนี้เองที่อาจเป็นตัวตัดสินความได้เปรียบในการต่อสู้ และปืนที่ติดดวงตาของ Strider ได้ลบความไม่แน่นอนในส่วนนั้นออกไปจนหมด การติดปืนที่ดวงตายังสามารถทำให้ Strider หันเล็งในมุมที่กว้างกว่าคนปกติได้ เมื่อรวมกับความสูงของมันแล้ว การดัดแปลงนี้จึงทำให้ Strider มีอำนาจในการยิงครอบคลุมทั่วพื้นที่สนามรบ ส่วนต่อมาของลำตัวคือ Warp Cannon ขนาดใหญ่ที่ถูกติดตั้งอยู่บริเวณท้อง ปืนใหญ่นี้มีพลังในการทำลายสิ่งก่อสร้างขนาดเล็กให้หายไปในพริบตา ซึ่งการยิงแต่ละครั้งของมันจะส่งคลื่นพลังงานมหาศาลที่สามารถบิดเบือนแสงในบริเวณนั้นได้ ปืนใหญ่ Warp Cannon ถูกเชื่อมต่อเข้ากับลำตัวของ Strider และสามารถยิงออกมาได้ในทันที เหมาะกับการใช้ทำลายฐานที่มั่นหรือเครื่องจักรขนาดใหญ่ของศัตรู เมื่อมาสังเกตดูดีๆ ภายในเกมเราจะไม่เคยเห็น Strider ต้องเติมกระสุนเลย นั่นทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า อาวุธของมันเอากระสุนมาจากไหน หรือแม้แต่ร่างกายของมันสร้างพลังงานขึ้นมาได้ยังไง ทฤษฎีที่จะสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ก็คือ ภายในลำตัวของ Strider ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องกำเนิดพลังงาน ที่สามารถจ่ายพลังงานให้กับระบบอาวุธและร่างกายของตัวมันเองได้ เราจะเห็นเลยว่ามีท่อโลหะที่เชื่อมต่อจากส่วนลำตัวไปยังส่วนขาของ Strider ซึ่งท่อนี้อาจเป็นส่วนที่ใช้ลำเลียงพลังงานที่ถูกสร้างขึ้นมา และกระจายมันออกไปให้ทั่วร่างกาย แม้เราจะยังไม่รู้ว่าแหล่งพลังงานนั้นเป็นแบบไหน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ กระบวนการนั้นมันสร้างความร้อนขึ้นภายในตัวของ Strider สังเกตได้จากช่องระบายอากาศด้านหลังลำตัว ที่มีไว้ทำหน้าที่ระบายความร้อนจากการสร้างพลังงานและการใช้อาวุธอย่างหนัก หลักฐานเพิ่มเติมที่อาจบ่งชี้ว่าลำตัวของ Strider มีแหล่งพลังงานบรรจุอยู่ คือตอนที่ Strider ตายลง ร่างกายของมันจะระเบิดขึ้นทุกครั้ง แสดงให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างร่างกายและกลไกที่พังลง เมื่อความร้อนไม่สามารถถูกระบายออกมาได้ มันจะส่งผลให้ชิ้นส่วนต่างๆระเบิดออกในที่สุด การฝังแหล่งกำเนิดพลังงานเอาไว้ในร่างกาย ยังสามารถตัดปัญหาเรื่องอาหารการกินของ Strider ได้ด้วย เนื่องจากร่างกายของพวกมันสามารถสร้างพลังงานด้วยตัวเองได้ตลอดเวลา ทำให้ไม่จำเป็นสำหรับการดูแลรักษา จักรวรรดิคอมไบจึงสามารถนำทรัพยากรไปใช้ในส่วนอื่นๆที่จำเป็นแทนได้ แต่ภายใต้ความเป็นจักรกล Strider ก็ยังเหลือสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน หากผู้เล่นสามารถสร้างความเสียหายแก่ร่างกายของมันได้ Strider จะหลั่งของเหลวสีเหลืองไหลออกมาจากลำตัว ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าของเหลวนั้นคือเลือดของพวกมัน แสดงให้เห็นว่าภายใต้เกราะโลหะอันแข็งแกร่งก็ยังมีร่างเนื้อของสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ นอกจากนี้ในฉากสู้กันของด็อกและ Strider เรายังได้เห็นด้วยว่าภายใต้เกราะส่วนหัวมีสมองขนาดใหญ่ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ บ่งบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญา เพียงแต่ถูกเครื่องจักรของคอมไบควบคุมอยู่เท่านั้น บทบาทของ Strider ในกองทัพของเหล่าคอมไบคือการเป็นเครื่องจักรสังหารขนาดใหญ่ที่มีพลังทำลายล้างสูง นอกจากร่างกายขนาดใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามแล้ว Strider ยังใช้เสียงของมันเพื่อสร้างความกลัวให้แก่ศัตรู ในขณะต่อสู้หรือเดินลาดตระเวน Strider จะใช้เสียงทุ้มต่ำที่มีลักษณะคล้ายกับคลื่นไฟฟ้า เปล่งออกมาเพื่อให้มนุษย์รับรู้ถึงตัวตน เสียงนี้ส่งผลในด้านจิตวิทยาอย่างมาก มันจะฝังความกลัวเข้าไปในจิตใจ และช่วยป้องกันไม่ให้มนุษยชาติลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน เหล่า Strider จะสื่อสารกันผ่านคลื่นสัญญาณ ซึ่งคาดว่ามีตัวรับและตัวส่งสัญญาณฝังอยู่ภายใต้เกราะบริเวณหัว เครื่องมือสื่อสารนี้ถูกใช้ในการรับฟังคำสั่งและรายงานสถานการณ์ เพื่อให้ทหารหน่วย Overwatch และหน่วยอื่นๆสามารถออกคำสั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดบอดหนึ่งเดียวของ Strider คือร่างกายที่สูงใหญ่ของมัน ซึ่งในบางครั้งความสูงนี้อาจทำให้พลาดมองไม่เห็นศัตรูขนาดเล็กที่อยู่ข้างล่าง ทัพคอมไบแก้ไขปัญหานี้ด้วยการใช้งาน Strider ร่วมกับ Shield Scanner synth อีกสายพันธุ์ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบสภาพแวดล้อมโดยรอบ และคอยรายงานข้อมูลส่งไปยังหน่วยประมวลผลของ Strider อีกทีหนึ่งทำให้มันสามารถเล่นงานศัตรูที่คาดเป้าไป หรือศัตรูที่ซ่อนอยู่ภายในอาคารได้ พูดง่ายๆก็คือ Shield Scanner ทำหน้าที่ชี้เป้า ส่วน Strider ทำหน้าที่ยิง Strider ถือเป็นอาวุธที่ทรงพลังอีกชิ้นหนึ่งของจักรวรรดิคอมไบซึ่งคาดว่าเป็น synth รุ่นแรกๆที่เหล่าคอมไบสร้างขึ้นมา สังเกตได้จากภาพวาดของแกรี่ เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์วอติกอนที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเอก ซึ่งภาพนั้นแสดงให้เห็นเหตุการณ์ที่เผ่าพันธุ์ของเขาถูกบุกรุกจากจักรวรรดิคอมไบ มันได้มีรูปวาดของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกับ Strider รวมอยู่ด้วย แสดงให้เห็นว่า Strider อาจถูกใช้เป็น synth ตัวหลักในการบุกรุกดวงดาวต่างๆ ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้เอเลี่ยนหลากหลายเผ่าพันธุ์ต้องหลบหนีการลุกลานเข้าไปอยู่ในมิติเซน แน่นอนว่าในการบุกโลก Strider เองก็มีบทบาทมากเช่นกัน มันถือเป็นกองกำลังหลักในการถล่มกองทัพของมนุษย์ และได้สร้างความเสียหายแก่สิ่งก่อสร้างทั่วโลก ส่งผลให้มนุษยชาติต้องยอมจำนน หลังจากที่เริ่มปะทะกับพวกมันไปได้แค่เพียง 7 ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อยึดโลกมนุษย์ได้แล้ว เหล่าคอมไบก็ได้วางระบบปกครองอย่างกดขี่ ซึ่ง Strider จะมีบทบาทคล้ายกับหมาเฝ้ายามขนาดยักษ์ ที่เดินตรวจสอบตามถนนต่างๆภายในเมือง เปล่งเสียงเพื่อกระจายความหวาดกลัวแก่มนุษย์ และหากมีคนขัดขืน Strider ก็พร้อมที่จะเปิดฉากยิงเพื่อกำจัดเหล่ากบฏในทันที การปรากฏตัวครั้งแรกของ Strider ที่เราจะได้เห็นกันภายในเกม Half-Life ภาคที่ 2 คือการพบมันที่ทางเดินของ City 17 เป็นการแนะนำให้ผู้เล่นได้รู้จักกับภัยอันตรายใหม่ตัวนี้ หลังจากนั้นไม่นานผู้เล่นก็จะได้พบเจอและเข้าปะทะกับ Strider อีกหลายครั้ง ทั้งการต่อสู้ที่ Overwatch Nexus ในด่าน Follow Freeman และการต่อสู้ที่ Citadel ฐานใหญ่ของพวก Combine สิ่งที่น่าสนใจก็คือการปรากฏตัวของ Strider รูปแบบพิเศษในเกม Half-Life Alyx พวกมันคือ Strider ที่มีหน้าที่ในการก่อสร้างและซ่อมแซมอาคารต่างๆภายในเมือง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Construction Strider ลักษณะทางกายภาพของพวกมันไม่ได้ต่างจาก Strider ทั่วไปมากนัก มันมีเกราะสีขาวนวลแทนที่จะเป็นสีน้ำตาล และดูเหมือนว่าส่วนขาของมันจะได้รับการเสริมกำลังด้วยโครงสร้างโลหะที่มากกว่า Strider ทั่วไป อีกทั้งมันยังมีเท้าที่ไม่ได้เป็นปลายแหลม แต่ถูกแทนที่ด้วยกลไกบางอย่าง ซึ่งอาจมีส่วนช่วยให้ Construction Strider สามารถเคลื่อนที่ผ่านสิ่งก่อสร้างต่างๆของเมืองได้โดยไม่สร้างความเสียหาย Construction Strider จะไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ติดอยู่บนตัว กลับกันมันจะถูกแทนที่ด้วยแท่นยืนสำหรับเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งสายเคเบิลขนาดใหญ่ที่ถูกใช้ในการเชื่อมต่อสายไฟเข้าด้วยกันภายในเมือง ปืนที่เคยอยู่ในบริเวณหัวจะถูกแทนที่ด้วยเลนส์ขนาดใหญ่ ช่วยในการมองเห็นรายละเอียดต่างๆของงานที่พวกมันทำได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่า Strider ประเภทนี้จะป้องกันตัวยังไงถ้าเกิดถูกโจมตี และยังไม่เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วย Overwatch คนไหนคอยรักษาการอยู่รอบๆตัวมันด้วย กระบวนการทำงานของมันจึงยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่การมีตัวตนอยู่ของ Construction Strider แสดงให้เห็นว่าจักรวรรดิคอมไบพร้อมที่จะนำชีวิตของเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ต่างๆมาสร้างเป็นเครื่องมือหลากหลายชนิด ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งานและความต้องการอันไม่มีที่สิ้นสุดของพวกเขา เบื้องหลังการพัฒนาของ Strider เริ่มมาจากคุณบิลเฟชเชอร์ผู้พัฒนาของ Valve ที่ได้เริ่มออกแบบ Strider ด้วยคอนเซปต์การรวมกันของกอริลลาและยีราฟ เขาต้องการให้ Strider มีความสูงที่สง่างาม แต่ก็ยังมีท่าทางที่แข็งแกร่งและหนักแน่น แอนิเมชันการเดินของ Strider จึงได้ออกมาคล้ายกับกอริลลาที่มีขาเรียวยาว แบบของ Strider ถูกร่างออกมามากมายก่อนที่จะกลายเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน ทั้งการเปลี่ยนหัวของ Strider ให้มีแต่ปืนใหญ่เพียงอย่างเดียว รวมถึงการใส่สัญลักษณ์ต่างๆ ลงไปในบริเวณลำตัวของมันด้วย ภาพของ Strider ที่เราคุ้นเคยกันจะมาจากการออกแบบในปี 2001 โดยคุณเท็ดแบ็กแมน ซึ่งแบบนี้จะเป็นแบบที่ได้รับการขัดเกลาแล้ว และถูกใช้เป็นต้นแบบของ Strider ภายในเกม เดิมทีแล้วการรับมือกับ Strider จะต้องใช้อาวุธอย่าง Hotwire Grenade ที่มีคุณสมบัติในการยิงเส้นลวดติดระเบิดออกไปรอบบริเวณ และหากมีใครหรืออะไรเดินมาสะดุดเข้า มันจะจุดระเบิดจำนวนมากที่กระจายออกไป น่าเสียดายที่อาวุธชนิดนี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในเกมจริง เราจึงไม่ได้เห็นพลังของ Hotwire Grenade ในการเข้าปะทะกับศัตรู การรับมือกับ Strider ได้ถูกเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Magnuson Device ระเบิดที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลาย Strider โดยเฉพาะ หลักการทำงานของมันคือนำระเบิดลูกนี้ไปติดตั้งที่บริเวณหัวของ Strider เพียงการระเบิดแค่ครั้งเดียวก็จะทำให้ Strider ตัวนั้นหมดสภาพลงในทันที จนอาวุธชนิดนี้ได้รับฉายาภายในเกมว่า Strider Buster ในช่วงเริ่มแรก Magnuson Device ถูกออกแบบให้มีขนาดเล็กกว่าที่เห็นมาก เพื่อที่จะให้กอร์ดอนฟรีแมนสามารถหยิบและโยนมันได้เหมือนระเบิดมือทั่วไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทีมผู้พัฒนาได้เปลี่ยนให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้เหมาะกับการใช้ทำลาย Strider และเปลี่ยนจากการโยนด้วยมือเป็นการใช้ Gravity Gun ในการควบคุมมันแทน การเข้าปะทะกับ Strider ด้วยระเบิด Magnuson Device จึงได้สร้างประสบการณ์การเล่นสุดมันให้กับพวกเราชาวเกมเมอร์ และมันยังคงเป็นความทรงจำที่ดีมาจนถึงทุกวันนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ Strider หนึ่งในศัตรูตัวฉกาจที่น่าเกรงขามที่สุดในจักรวาล Half-Life ในตอนที่เห็นพวกมันครั้งแรก มันทำให้ผมนึกถึงพวก Tripod จากงานเขียน The War of the World ของคุณ H.G. Wells ขึ้นมาทันที ทั้งท่าทาง ทั้งเสียงร้องและพฤติกรรมต่างๆ บางทีทีมพัฒนาอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Tripod ตัวนี้ก็ได้ แถมธีมของทั้งสองเรื่องก็ยังเหมือนกันเลย ก็คือเอเลี่ยนที่มาบุกโลก เอาเป็นว่าซีรีส์ synth จากจักรวาล Half-Life ก็จะมีต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะอธิบาย synth ทุกตัวจนครบหมดนั่นแหละครับ ยังไงถ้าใครเป็นแฟนของจักรวาล Half-Life เนี่ยสามารถกดติดตามและมารับชมวิดีโอตัวต่อไปได้เลย จักรวาลนี้คงจะอยู่กับช่องของเราไปอีกสักพักใหญ่ เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ยังไม่ได้เล่า ยังไงวันนี้ผมจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไป และเราจะมาตอบคำถามที่เกมไม่ได้เล่าให้คุณฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ